แต่ในมุมของผมยังไม่ล่มสลายแต่ข้างในกลวงแล้ว นะครับข้างในเนี่ยเป็นรัฐกึ่งล้มเหลวนะครับเป็นรัฐซ้อนรัฐนะครับที่อธิปไตยเนี่ยระส่ำระสายแล้วก็มีหลายเจ้านะครับมากกว่าหนึ่งเจ้าเนี่ยเข้าปักธงควบคุมเขตดินแดนเขตประชากรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแม้มาวันนี้พม่ายังไม่ถึงกับการแตกกระจายออกเป็นประเทศใหม่นะครับเป็นรัฐไทยใหญ่รัฐกชินรัฐกอทูเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเชื้อมูลมันมีเพราะว่ามันมีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนที่อยากจะแยกรัฐและณวันนี้ต่อให้สหภาพพม่าดำรงอยู่ข้างในก็กลัว นะครับระส่ำระสายอำนาจรัฐหลวมแล้วมีเจ้าอธิปไตยเนี่ยหรือรัฐาธิปัตย์เนี่ยเริ่มจะมากกว่าหนึ่งเจ้าแล้ว นะครับแข่งขันกันครองพื้นที่นี่นี่คือภาพพม่า นะครับที่ที่มันมันไม่เหมือนกับ ยูโกสลาเวียหรือสหภาพโซเวียตที่มันล่มสลายใช่ไหมครับแล้วแตกกระจายออกเป็นรัฐเอกราชอิสระแต่พม่ายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่มันปริมปริม มันปริมปริมถ้ามันเละมากกว่านี้หรืออำนาจส่วนกลางอ่อนแอมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับก็ต้องจับตาดูแต่ณวันนี้ผมคิดว่ายังครับ